เออวางตรงขอบเลย เออสวยสวย ตำไทยหมูยอนะครับมีกุ้งสุกด้วย พี่ชายต้องลงไปบวกแล้วล่ะ <laughs>
น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กสูตรนัวมาแล้วจ้า ตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อย 5 ขวดในราคา 172 บาท สามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า
เออวางตรงขอบเลย เออสวยสวย ตำไทยหมูยอนะครับมีกุ้งสุกด้วย พี่ชายต้องลงไปบวกแล้วล่ะ <laughs> ครับ อุ๊ยอุ๊ย จะแสบมือนะ พริกแล้วเรานี่เผ็ดทะลุถุงมือได้นะ
ให้ใครปลาร้า ถ้าไม่เขียนอะไรอย่างเงี้ยปลาร้า
พอมันโล่งเราไม่ค่อยชินเลยอะ มันร้อนแปลก
ร้อนเนี่ยมันไม่ผ่านต้นไม้
ๆอืม เตียนพร้อมขายแล้ว ไม่มีตังค์ อยากมีบ้านริมคลองเหมือนกันนะ
จะแบ่งซื้อก็ไม่ได้นะติดคลอง
เออ
มันร้อนมากเลยอ่ะ เอาไม่เอาไปเหรอที่มันตำกลับนะลูกไม่เอาไปใส่เหรอ ไม่มีแซลมอนเหรอ แซลมอนขายดีนะ ไม่เป็นหลักเอาไปท่วมเลยอย่างอื่นเรารวมอ่ะ มาเดี๋ยวหาให้ ครับ FC ว่าไง
สายอะสาย
มันร้อนมากเลยวันเนี้ย
สายสาย
โอ้ยน้องแดงให้แม่หน่อยปะ น้ำแดงนะ
เจ๊สาย
แป๊บหนึ่ง ร้อนนะอยากไปนอนแล้ว มันนอน
นอนได้ เหนื่อยก็พัก
โยเลโยเล ระวังติดใจส้มตำหนูนะ ระวังติดใจส้มตำหนูนะ ตำไม่ยากโคเลโคเลเพราะว่าน้ำหนักมือเราตำจนรู้หมดแล้ว ถ้าวัตถุดิบดีค่ะแต่มันจะมีแค่ไปกว่าครึ่ง ในพวกของแบบน้ำตาลมะนาวข้าวโพดอย่างเงี้ย ไม่ เพราะว่าเราสอนแต่สูตรค่ะเราไม่ได้ควบคุมการผลิตกับเขาแต่ถ้าเขาไม่รู้ว่าจะขายดี